ปล่อยน้ำตัวแม่อยู่ ตัวนี้ก็เป็นลูกมันคือกัน กำลังผสมเด้อ ถ้าอยากได้ลูกมันก็ติดต่อเราได้เนาะ มีเจ้าตาว่านเด้อเนี่ย ใครสนใจก็ติดต่อเราได้เนาะเอามีลูกมันแล้วเนาะ เออเจ้าตะว่านเด้อนี่ ผสมลูกได้หนึ่งปานเนาะ ตัวผู้ประมาณสี่ห้าตัวนี่เนาะ ใครสนใจลูกนะเจ้าตะว่านนี่ติดต่อเราได้นะ เราพอมีค่ายเนาะลูกเจ้าตะว่าน ตัวนึงใหญ่กว่ากำปั้นหน่อยนึงเนาะ เรา สามสี่ตัวน้อยนี่สามกำปั้นเนาะ ตัวนี้เนาะ สามกำปั้น อยู่นอกมันไก่แม่เนาะ อยู่ในมันไก่ผู้หมด ลูกเจ้าตาบ้านหมดเด้อเนี่ย ใครสนใจก็ติดต่อเราได้เนาะ จะไข่แพงหน่อยนึงได้คันว่ามันลูกเจ้าตาบ้านนี่ ปีหน้าตัวแหงได้ต่อเลยลูกมัน เดี๋ยวนี้กำลังผสมอยู่ผสมไก่แม่อยู่ ได้ตัวข้าวตัวนึงเนาะไก่ผู้เนาะ ใครสนใจไก่แม่เราก็ขายเด้อไก่แม่ แต่ไก่แม่เนี่ยไข่แพงบ่เท่าตัวผู้เนาะ ไก่เศร้าเนาะไก่แม่นี่ อยู่นอกมันไก่เศร้าหมด จุดที่มันลูกมันหมดเลย เดี๋ยวนี้กำลังปล่อยใส่ตัวแม่อยู่ ออกไป กำลังปล่อยนำตัวแม่อยู่เดี๋ยวนี้